สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง สำนักข่าว xinhua จากประเทศจีนรายงานว่าศาลท้องถิ่นเมืองเวินโจวมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนได้ดำเนินการพิจารณาคดีความกับจำเลยทั้งหมด ยี่สิบสาม ราย ซึ่งเป็นสมาชิกหลักของกลุ่มฉ้อโกงทางโทรคมนาคมขนาดใหญ่หลายกลุ่ม ในภาคเหนือของเมียนมาระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยมีการพิจารณาหลายข้อหารวมถึงอาชญากรรมที่ทำให้พลเมืองจีนเสียชีวิต สิบสี่ รายและบาดเจ็บ หก ราย จำเลยส่วนหนึ่งได้แก่เมียง ยิน ชอน พิน และมัทรี เมียง หัวหน้าแก๊งอาชญากรรมที่นำโดยครอบครัวของพวกเขา รวมถึงสมาชิกหลักของแก๊งและสมาชิกแก๊งอื่นๆที่เป็นผู้สนับสนุนการก่ออาชญากรรม โดยพวกเขาถูกตั้งข้อหาทางอาชญากรรม สิบเอ็ด กระทง เช่น ฉ้อโกง เจตนาฆ่าและเจตนาทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยวอย่างผิดกฎหมาย เปิดคาสิโน ค้ายาเสพติดและประเวณี คณะอัยการกล่าวว่าจำเลยเหล่านี้ใช้ประโยชน์จากอิทธิพลของครอบครัวในพื้นที่ตอนเหนือของเมียนมาจะตั้งแหล่งซ่องสุมแก๊งอาชญากรรมหลายแก๊ง ให้การคุ้มกันด้วยอาวุธแก่ปฏิบัติการของผู้สนับสนุน และสมรู้ร่วมคิดในการก่ออาชญากรรมต่างๆ เช่นแผนการฉ้อโกงทางโทรคมนาคมที่มีเป้าหมายเป็นประชาชนในจีน คำฟ้องระบุว่าอาชญากรรมการพนันและการฉ้อโกงเกี่ยวพันกับเงินทุนมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านหยวนหรือราว ห้าหมื่น ล้านบาท ส่งผลให้พลเมืองจีนเสียชีวิต สิบสี่ รายและบาดเจ็บ หก ราย เหตุการณ์ที่เป็นกรณีสำคัญเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม แก๊งอาชญากรรมร่วมมือกับผู้สนับสนุนจัดการคุ้มกันด้วยอาวุธ ระหว่างโยกย้ายคนที่ทำงานให้แก๊งของพวกเขาเพื่อหลบหลีกหนีการปราบปราม บางคนพยายามหลบหนีแต่ถูกทีมคุ้มกันยิงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย คณะอัยการแสดงหลักฐานให้จำเลยแต่ละรายและทนายความของพวกเขาตรวจสอบระหว่างการพิจารณาคดีความ ทั้งสองฝ่ายได้อธิบายโต้แย้งตามลำดับและจำเลยให้การครั้งสุดท้ายท่ามกลางการสังเกตการณ์ของสมาชิกสภานิติบัญญัติที่ปรึกษาทางการเมืองนักข่าวสมาชิกครอบครัวของผู้เกี่ยวข้องและสาธารณชนรวมมากกว่า หนึ่งร้อย คน อันหนึ่งศาลจะประกาศผลการพิจารณาคดีความครั้งนี้ นอกจากการพิจารณาจะมีการสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวพันกับกลุ่มอาชญากรรมอีกหลายพันราย เนื่องจากพวกเขามีความเชื่อมโยงกับคดีฉ้อโกงทางโทรคมนาคมมากกว่า หนึ่งหมื่น คดี โดยการจัดการคดีความเหล่านี้สะท้อนความมุ่งมั่นของจีนในการคุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ตามกฎหมายของชาติและพลเมือง แหล่งข่าวอัยการระบุว่าอาชญากรรมบางส่วนเกิดขึ้นภายในพรมแดนจีน มุ่งเป้าพลเมืองจีนเป็นพิเศษ สร้างความเสียหายต่อผลประโยชน์ร่วมของประชาคมระหว่างประเทศทำให้จีนมีอำนาจการพิจารณาคดีความภายใต้กฎหมายอาชญากรรมและสนธิสัญญาระหว่างประเทศ